สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวยห้าเก้าอ่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับเลขสูตรหลักสิบล่างสูตรที่สามเนาะอ่ะแต่ก่อนที่สิพาไปเบิงหรือพาไปเฮ็ดเนาะมาเบิงคำเตือนของทางช่องซะก่อนเนาะอ่ะนี่คำเตือนก็มีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะนี่เนาะพี่น้อง สูตรสามทั้งหมดตามที่ได้บอกไว้เนาะหลักสิบล่างจะมีทั้งหมดสามสูตร แล้วก็สิพาเทียบเบิงว่าสามสูตรสูตรใดซนแน่เนาะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยสูตรที่สามสูตรที่สามเดี๋ยวเขียนผลรางวัลไว้ก่อน ลืมเขียนผลรางวัลไว้ ผลรางวัลที่หนึ่งอ่าสิเริ่มเฮ็ดตั้งแต่งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะอันนี้ยังเป็นของเลขหลักสิบล่างอยู่ ส่วนเลขที่จะเอามาทำอยู่ในตำแหน่งหลักสิบบน นับย้อนไปหนึ่งแต้ม แล้วก็นับขึ้นมาอีกสองแต้มเนาะ แล้วก็หลักหน่วยบน ก็เฮ็ดคือกัน หลักหน่วยบนตั้งนับย้อนไปหนึ่งแต้ม แล้วก็นับขึ้นมาอีกสองแต้มเดี๋ยวเขียนผลรางวัลทั้งหมดก่อน แต่ว่า สูตรที่พาเฮ็ดแต่ละสูตรถ้าท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังบ่เข้าใจตรงไหน สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยเนาะ เดี๋ยวสิไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยอันนี้ก็เป็นงวดล่าสุดอ่ะตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งหลักสิบบน ก็เอาเจ็ดตั้ง นับย้อนไปหนึ่งแต้มก็จะเป็นหก แล้วก็นับขึ้นมา สองตำแหน่งก็คือเป็นเจ็ดเป็นแปด ตำแหน่งที่สองก็จะเป็นเลข หลักหน่วยบน ก็คือเลขสอง นับย้อนลงไปก็เป็นเลขหนึ่ง นับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มก็จะเป็นเลขสาม ทั้งหมดจะเป็นเลขหกตัว หลักสิบล่างของสูตรที่สามออกอยู่ที่ สามศูนย์ ก็เข้าที่เลขสามนี่ ต่อไป หลักสิบ ของเลขบนก็คือเลขเจ็ดก็เลขเจ็ดตั้ง นับย้อนไปหนึ่งก็จะเป็นหก นับขึ้นมาอีกหนึ่งก็จะเป็นแปด หลักหน่วยบนเป็นเลขสองก็เอาเลขสองตั้ง นับย้อนไปหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง นับขึ้นมาอีกหนึ่งก็จะเป็นสาม เลขล่างของงวดถัดมาออกอยู่ที่หนึ่งหก ก็เข้าอยู่ที่เลขหนึ่ง เดี๋ยวชี้ให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวสิงง ต่อไป หลัก สิบบนคือเลขศูนย์ ก็ศูนย์ตั้ง นับย้อนลงไปคือเลขเก้า นับขึ้นมาคือเลขหนึ่ง หลักหน่วยคือเลขห้า ก็ห้าตั้ง นับลงมาคือเลขสี่ นับขึ้นมาเลขห้าก็คือเลขหก หลักสิบของงวดนี้เลขล่างออกอยู่ที่หก ก็เข้าอยู่ที่เลขหก อ่า ต่อมา หลักสิบบนคือเลขสามก็เอาสามตั้ง นับย้อนไปก็คือเลขสอง นับขึ้นมาก็คือเลขสี่ หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ก็เอาศูนย์ตั้ง นับย้อนลงมาเป็นเลขเก้า นับขึ้นมาก็เป็นเลขหนึ่ง เลข งวดล่าสุด เลขล่างออกที่หนึ่งหนึ่ง หลักสิบก็เข้าที่เลขหนึ่ง อ่ะ เป็นอันว่า ตั้งแต่สิบหก มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง วันที่ สามสิบเอ็ดกคหกหกอ่ะ เข้ามาแล้วทั้งหมดสี่งวด อันนี้ต่อไปงวดล่าสุดเนาะ งวดล่าสุดก็คือ หลัก หลักสิบคือเลขห้า หลักสิบบนคือเลขห้าก็เอาห้าตั้ง นับย้อนลงมาหนึ่งแต้มก็คือเลขสี่ นับขึ้นไปอีกหนึ่งแต้มก็คือเลขหก หลักหน่วยบนคือเลขสามก็เอาสามตั้ง นับย้อนไปก็คือเลขสอง นับขึ้นมาก็คือเลขสี่ก็ซ้ำกันกับตัวนี้ สรุปว่างวดนี้ได้หาตัว เด่นห้าตัว สิบหกสิงหาหกหก ก็ สี่ ห้า หก สอง สาม สิบล่าง สูตรสาม อันนี้ก็จะเป็นสิบหกสิงหาหกหก อ่ะ เด่นอยู่ที่ เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขสอง แล้วก็เลขสาม สำหรับของสูตรที่สามเนาะ อ่ะ เราก็จะมาดู นี่ มาดูของ สูตรที่เฮ็ดไปก่อนนะนี่ พอสูตรที่สามเดี๋ยวสิพาเฮ็ด อ่า <coughs> ดูเลขชนเลย สูตรที่สามก็จะมีเลข เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขสอง แล้วก็เลขสาม ทั้งหมด ทำครบ สามสูตรแล้ว อ่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะ คลิปต่อไปเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ในเลขสามสูตรว่าตัวไหนชนบ้าง ตัวไหนจะเป็นตัวรองเนาะ อ่ะ สำหรับนี่ ของเลขหลักสิบล่าง เด่นอยู่ที่ห้าตัวคือเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขสองเลขสามอ่ะ ฝากพี่น้องไปเบิ่งเนาะอ่ะกะคลิปนี้กะบ่มีอย่างไรเนาะกะต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามาลบรับอ่ารับชมรับฟังเนาะกับทางช่องแล้วก็กดติดตามกะขอให้พี่น้องรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ